เว้าถึงไอเดียในการเฮ็ดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะ EP ต่อไปดังได้ก็ดับได้นะคะโตเกียวมิวสิกบัดนี้ข่อยมาคิดพ้ออันนึงพี่น้องจ๋าคิดพ้อหยัง สมัยตะกี้สมัยแต่โควิด เพิ่นมีเฮ็ดกลุ่มปิดกลุ่มหนึ่งเด้บอกเล่าเรื่องราวที่มาที่ไป ที่มาและที่ไปการพบรักพบเจอ ระหว่างบิลลี่กับพอลลี่คืออะไรแม่นบ่ล่ะ แม็กเว้าไปจนถึงแม้กระทั่งไอ้ตั้งแต่คุยโทรศัพท์นู่นนั่นนี่จนไปสะมะละหึมกันอยู่ญี่ปุ่นว่าสั่นว่าแนมบ่เห็นกับบิลลี่เราเป็นผู้บ่าวซ้ำน้อยเนาะเราเป็นผู้บ่าวเวอร์จินผู้สาวผู้แรกแล้วเนาะเออแล้วแนมบ่เห็นนั่นเลยเปิดไฟโทรศัพท์ส่องว่าสั่นบ้านนี้เขากันเลยว่า เอ๊ะระหว่างพอลลี่หลังจากออกไปเฮ็ดกลุ่มปิดเองพอลลี่คือบ่เฮ็ดเล่าบอกเล่าเรื่องเล่ากันมากับอันผู้ใหม่แน่กับอันปะปีนี่แหมก็สิเป็นตาเบิ่งอยู่เด้เนาะข้อยก็สิได้ซื้อไปเบิ่งอยู่บ่จักล่ะเออก็น่าเฮ็ดอยู่เด้เนาะไอเดียไอเดียนะจ๊ะ คือสิเลิศอยู่เด้เนาะหมู่เจ้าว่าจังได <laughs> รอเบิ่งอยู่เด้อจ้ะ